กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือว่าเกม Demon Hunter กับผม NT Channel นะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเอ่อ อี พี แรกของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มานะครับว่าอยากเห็นพี่ไปเล่นในเซิร์ฟไทยจังเลยนะครับผมวันนี้เราก็เลยพามาเลยนั่นเองนะครับส่วนตัวได้เข้าไปเล่นนิดหน่อยแล้วแหละนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับในเรื่อง skill ของตัวละครเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมรวมถึงในการสุ่มกาชาที่ผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันแบบแปลกตาดีนะครับผมถ้าใครจะตามมาเล่นนะครับผมอันนี้คือเริ่มใหม่ทุกคนนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับเซิร์ฟนี้เพิ่งจะเปิดด้วยนะครับผมคือเซิร์ฟที่ เก้าสิบสาม นะครับถ้าใครจะมาเล่นก็สามารถตามมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกพามาดูระบบคร่าวๆก่อนแล้วก็พามาดูอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆละกันนะครับผมว่าทางเกมนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างหรือว่ามีอะไรที่ทางเซิร์ฟจีนยังไม่มีบ้างละกันนะครับผมพอเข้ามาสู่หน้าเกมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโมเดลอะไรต่างๆอันนี้เป็นภาษาไทยนะผมต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมตอนนี้จะอันดับนะครับผมคนเวลสูงสุดที่อยู่เวลสามสิบหกเองนะฮะเราอัดคลิปประมาณตอนเที่ยงน่าจะลงประมาณสี่โมงนะครับผมเออถ้าใครจะตามมาเล่นก็สามารถตามมาเล่นกันได้นะผมห่างแค่ไม่ถึงวันนะครับผมโอเคนะรวมถึงดูจดหมายหน่อยว่ามีแจกอะไรบ้างแจกหนึ่งร้อยเพชรเหรอมารับไปเลยจ้ะรวมถึงนะฮะถ้าใครเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับผมรับไปเลยหนึ่งร้อยใบนะผมเพียงแค่ login และก็มีเลเวลถึงเลเวลสามสิบเอ็ดนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากๆเลยนะผมเกมแจกหนักจริงๆรวมถึงนะครับผมก็จะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะผมคือเจ็ดวันนะครับในการภารกิจนะครับผมก็จะเหมือนกับทุกเกมเลยนะผมทำ quest อะไรต่างๆให้สำเร็จนะครับเพื่อได้รับของตามนี้เลยนั่นเองนะจ๊ะผมก็จะมีทั้งคัมภีร์แล้วก็เพชรแจกนั่นเองรวมถึง login นะฮะสองวันได้ซากอนจิแปดวันได้ตัวละครคิวจูโร่นะฮะก็จะคล้ายกับเกมนู้นเลยนั่นเองนะฮะแต่เรื่อง skill เนี่ยผมอ่านแล้วทุกคนมันไม่เหมือนนะทุกคนนะเออมันแตกต่างอยู่ครับเออผมรู้สึกว่า skill มันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับแต่ตัวละครเพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าเหมือนไหมนะ <laughs> ก็เหมือนอยู่นะครับผมเหมือนทุกตัวเลยนะครับผมเห็นไหมเหมือนทุกตัวเลยนะครับในรูปหน้าปกนะแต่ยังมีตัวนี้แหละสำหรับตัวละครอาคาสะนะฮะจะไม่เหมือนหน่อยแล้วก็นี่เลยทุกคนคิวจูโร่ร่างอสูรว่ะแม่งโคตรตึงอ่ะนะฮะ <laughs> คิวจูโร่ demon นะฮะเป็นร่างอสูรนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีในเซิร์ฟจีนนะฮะอยากให้เซิร์ฟจีนมีเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าเท่อยู่นะครับผมสำหรับร่างนี้นะฮะเออน่าสนใจเลยชอบร่างนี้เลยว่ะอยากได้เลยไม่รู้ว่ามีให้หรือเปล่านะครับผมซึ่งในการสุ่มนะตอนนี้นะฮะก็ยังเป็นสุ่มแบบธรรมดาของเราอยู่นะครับผมใช้ตั๋วสีม่วงสุ่มนั่นเองมีสุ่มทั้งหมดสามแบบนะครับอีกแบบหนึ่งยังไม่เปิดนะครับต้องเล่นถึงบทที่เจ็ดก่อนแต่ผมดูจากทรงแล้วน่าจะมีกิจกรรมที่แบบเปิดตัวละครแบบ เอส พี อยู่แล้วแหละหรือว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ อยู่แล้วแหละนะฮะที่ไม่ได้มีนอกเหนือจากนี้นะครับ เพราะในการสุ่มตรงเนี้ยมันมีไม่ครบทุกตัวละครนะครับนี่เลยครับมันมีแค่นี้นะฮะมีพวกดาคิรุยเนี่ยพวกข้างแรมนะครับแล้วก็จะมีพวกพระเอกนะครับที่แบบเป็นร่างตอกต่อยอยู่นั่นเองนะฮะเออไอตัวละครพวกนั้นอ่ะอาจจะไปสุ่มในพวกกิจกรรมแหละนะครับน่าจะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งถึงจะเปิดละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูสักสิบโรละกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะซึ่งการสุ่มถือว่าชอบอยู่นะเปิดไปเลยครับมันเป็นเสียงดนตรีอะตึ๊ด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 แล้วก็จะมีปิดปิดปิดกอง <laughs> ผมชอบแบบนี้อยู่นะเท่อยู่นะเออเพราะอาจจะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้เท่าไหร่นะฮะโอเคครับผมแบบนี้เขาเรียกว่าเกลือนั่นเองนะฮะเอ้ยไม่เกลือสิได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัวละครเนี่ยผมเป็นสายแทงนะครับผมก็คือตัวละครอิโนสุเกะนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ skill ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า skill มันแปลกตาอยู่นั่นเอง <laughs> skill ไม่ค่อยเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นรวมถึงระบบตัวละครนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของในการที่อัพเลเวลปกติเลยนะครับอัพเลเวลเสร็จปั๊บนะครับก็จะไปอัพดาวต่อนั่นเองพอเราอัพดาวเสร็จนะครับก็ใส่อุปกรณ์นะครับผมแล้วก็จะมีสิ่งที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับน่าจะเป็นพวกศิลาแหละนะครับดูจากทรงแล้วนะครับผมก็คล้ายๆกับเกมเดิมเลยนะครับผมโอเคนะฮะซึ่ง gameplay ของเขาเนี่ยผมก็ถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะนะเอาพูดตามตรงนะครับผมก็จะมีในเรื่องการผจญภัยนะครับนี่เลยนะครับมีประมาณแปดหมวดได้นะครับที่ยังล็อกอยู่นะตอนนี้นะฮะรวมถึงนี่เลยครับ arena นะครับผมก็จะมีแบบปกติแล้วก็จะมีแบบสงครามครั้งใหญ่ด้วยนะครับซึ่งจะเปิดในอีกห้าวันนี้นะครับน่าจะเป็นแบบในเซิร์ฟหรือเปล่าน่าจะเป็นแค่ในเซิร์ฟแหละดูจากทรงแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นในการตะลุยด่านนะครับตะลุยด่านซับตรงนี้ก็เหมือนกับเกมอื่นเลยครับใส่ตัวละครได้ทั้งหมดหกตัวละครนะครับถ้าจะแพ้ตามนี้เลยนะฮะไฟชนะน้ำนะครับผมไอ้ไฟแพ้น้ำสิเอออะไรประมาณนั้นนะครับวน loop ไปแล้วก็โจมตีให้ดูหน่อยละกันนะครับ gameplay ไปประมาณนี้เลยละกันนะครับผมโจมตี turn-based นะเห็นไหมครับออกไปโจมตีนะครับเราสามารถดู turn ได้จากด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับสับๆไปนี่เนี่ยเนซุโกะนี่ไงผมโดนตบมาหนึ่งทีแล้วก็โดนตบมาอีกหนึ่งทีโอ้โหโหดจังอะเพ่โอ้โหเนซุโกะโดนปั่นมาครับแล้วก็ลองทันจิโร่ปล่อย ultimate ครับผมปานวารีปับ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 ตายไปหนึ่งตัวละครแล้วชินสุเกะสับไปครับผมนี่ล้วงหลังเป็นไงเป็นตัวแท้งแต่เราไปยืนหลังเราอินดี้จัดนะฮะ <laughs> อินดี้จัดเนซุเกะปล่อยพลังมาไม่ใช่เนซุเกะดิลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> โหภัยทุกคนมันเที่ยงแล้วก็จริงนะแต่ผมเพิ่งตื่นนะฮะขอโทษด้วย <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้บ้าบอจริงๆเลยเชียโอเคครับผมน่าจะไม่มีอะไรมากมายแล้วแหละนะครับผมตบไปด้วยปานวารีครับผมตับตับตับเรียบร้อยนะฮะก็ไม่ได้ยากเกินเอื้อมนะฮะโอเคชนะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับกิจกรรมโดยรวมนะครับผมก็จะมีพวกรางวัลออนไลน์นะครับผมรวมถึงนี่เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมพิเศษนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอะไรวะเนี่ยยังไม่ปลดล็อกนะครับเออต้องรอก่อนละกันนะฮะ กิจกรรมเยอะอยู่นะครับผมเพิ่งเริ่มเล่นมันก็จะมีอะไรให้เล่นหลากหลายแหละนะฮะและรวมถึงนี่เลยครับผมทำคะแนนได้อันดับหนึ่งนะครับได้รับกรอบไปเลยแล้วก็ชิ้นส่วนตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับห้าร้อยเศษนะครับผมแล้วก็ใบสุ่มอีกหนึ่งร้อยใบ รวมถึงอุปกรณ์สีแดงด้วยนั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้เลยนะครับตัวละครก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับถือว่าชอบเลยนะครับมีตัวละครหลากหลายดีนะครับผมไหนพาไปดูอีกสักรอบสินี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครณตอนนี้ของเกมนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ ประมาณนี้แต่ผมชอบตัวนี้สุดแล้วเคียวจูโร่ แม่งโคตร create อะแม่งโคตรเฟี้ยวอะทุกคนนะ โอเคครับผมสำหรับตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมไอ้นี่ด้วยครับผมสำหรับรางวัลอะไรเนี่ย ไม่ชัวร์เหมือนกันก็สามารถมาได้รับ skin เนซึโกะด้วยนะครับผมปีใหม่ เออและนี่ก็จะเป็น Battle Pass นะฮะตอนนี้ Arena ยังไม่เปิดนะครับผมมันไม่ได้เปิดหรอกมัน bug ครับเออเราเลยไม่สามารถพาไปเล่นได้นะครับต้องกราบขอโทษด้วยรักกันอย่างที่บอกไปเลยนะครับถ้าใครจะตามมาเล่นก็สามารถตามมาเล่นกันได้ละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมสามารถโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็เป็น อี พี หนึ่งละกันนะครับผมพามาดูระบบคร่าวๆเล็กๆน้อยๆละกันนะครับผม พอถ้าพูดตามตรงนะครับผมก็ยังเป็นมือใหม่ของเกมนี้อยู่นะครับก็ต้องศึกษาใหม่หมดเลยนะครับผม อี พี ต่อๆไปผมก็จะเริ่มอ่าน skill ไปเรื่อยๆแล้วนั่นเองนะครับผมจะแบบว่าทำความรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับ skill ของตัวละครต่างๆนั่นเองนะครับผมไม่งั้นนี่บอกเลยว่าน่าจะเล่นยากพอสมควรนะครับเพราะว่าที่ผมไปส่องมาเนี่ยตัว skill มันเปลี่ยนหลายตัวพอสมควรนั่นเองนะครับผมมันไม่ได้เหมือนเดิมนะโอเคครับถ้าใครมีแนวทางอะไรต่างๆหรือว่าเคยเล่นเกมนี้อยู่นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำผมได้นะครับผมจะดีมากๆเลยละกันนะครับหรือว่าใครจะเริ่มเล่นใหม่กับผมก็สามารถมาที่เซิร์ฟเก้าสิบสามได้เลยละกันนะครับวันนี้ก็ลงเป็นวันแรกแล้วก็เป็นน่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่ด้วยนะครับผมของเกมนี้นะครับผมโอเคครับก็มีประมาณนี้แหละแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.